วันนี้เนี่ยเราได้ร่วมเดินทางมากับนกแอร์รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะอ่ะอิดก่อนก็ได้
สำหรับวันนี้นะครับ บินมาโหสบายนะ สบายยังบอกไม่ถูก
ค่ะ
ใช่
รู้ตัวอีกทีคือ landing ถึงเชียงใหม่แล้ว
landing แล้ว
อันนั้นหลับหรือเปล่าครับ
ก็หลับไงครับ
หลับอ๋อเหรอครับ
หลับตลอดหลับตั้งแต่ตอนจะขึ้นแล้วนะ
โอ้ครับยังไม่ปิดประตูก็ไปแล้วครับ
เพื่อนเนี่ยเข็นมาพร้อมกับกระเป๋าเลยอ่ะ
ถูกต้องครับลากมันออกมานะครับแต่ดีครับสบายมากเลยครับสำหรับนกแอร์ครับ
จี ค่ะ จีค่ะ
ครับผมของผมถูกใจบริการของพี่ๆชาวนกแอร์มากเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่า เวลาเสิร์ฟอาหารเนี่ยขออะไรให้หมดเลย
เหรอ
ผมขอไส้กรอกแท่ง2 อันก็ให้
แล้วขอเดี๋ยว
อุ้ย ทำไมฉันได้อันเดียว
ทำไม
ไส้กรอกแท่ง
แรง
อะไรครับอะไรครับ
แล้วขอเบอร์เขาให้ไหมครับ
ขอเบอร์แล้วครับยังไม่ได้ลองครับอันนี้
อ๋อแล้ว
ผมขอแล้ว
แล้วยังมีโอกาสขากลับอยู่
ผมขอแล้วพี่
เป็นไงบ้างมิว
เขาบอกว่า38
แรงตรงนี้แหละ
นี่เลขท้าย 2 ตัวหรือเปล่า
เบอร์โทรเหรอเบอร์โทรเหรอ
รองเท้าครับพี่ เบอร์รองเท้า
นึกว่าเบอร์รองพื้น
แหมนึกว่าเลขท้าย2 ตัว
อ่ะชีค่ะพี่ถามเผื่อน้องคนข้างๆแอร์ของนกแอร์สวยไหมคะ
ครับ โอ้โห
สบตาแล้วบอกดีๆนะ
โอ้ยมีครูด้วยผมว่าน่ารักที่สุดที่เคยเจอมาเลย
นิดนึงนิดนึง
โอเคไหมครับ
แอบเขินเลย
อยากได้ประโยคนี้แต่เป็นภาษาเหนือ
น่าฮักแต่เจ้า
ไม่รักคนไหวอ่ะอ้อนขนาดนี้
ขอบคุณครับ
ออฟแล้วค่ะวันนี้มากับนกแอร์เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็พอขึ้น
ค่ะ
หลับมาเหมือนกัน
เครื่องปุ๊บก็หลับมาเหมือนกันครับ
ไม่ต่างกันไม่ต่าง
นั่นไง
แต่ว่า
กัน
คือพี่ๆเนี่ยเขาบริการดีมากครับ ก็คือว่าแบบเวลาเราหิวปุ๊บสั่งได้ปั๊บเลย
ค่ะ
ชอบตรงนี้นะฮะ
เขาจะมีบริการตรงนี้ด้วยนะคะแต่ยังเคืองอยู่นะได้สกอร์2
ครับผม
อันน่ะ
ผมนี่สิเสียดายครับ ผมหลับอดไส้กรอกเลย
อ๋อสละสิทธิ์ไปสละสิทธิ์ไป
หรือเขาเอาของออฟไปให้ทีหรือเปล่า
โอ้ยอย่าบอกสิครับแหมรู้หมดเลย
คือออฟก็คิดว่าเอ้ยบนเครื่องไม่ได้แจกอะไรไม่ใช่หรอกทีไปกินหมดแล้ว
เอาไปแล้ว
มิวบ้างคะวันนี้มากับนกแอร์เป็นไงบ้าง
ก็อบอุ่นปลอดภัยใช่เลยครับ
ค่ะ ได้เบอร์รองนอกจากได้เบอร์รองเท้าอ่ะ
เขาพูดกันไปหมดแล้วนะครับ ได้เบอร์รองเท้ามานะผมไม่ได้หลับครับพอดีว่าหาหนังสืออ่านก็เลยแบบว่า
ค่ะ
แบบรู้สึกว่า บินนิ่งขนาดที่ว่าอ่านหนังสือบนเครื่องได้เลยนะครับก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยเหลือเกิน
โอ้โห
นะ
เออ
ไม่ค่อยเลย
แม้แต่หนังสือก็เอาอ่ะให้แต่ละคนฝากผลงานกันก่อน